หนึ่งค่ะพาคุณผู้ชมไปที่ราชบุรีกันหน่อย ที่นี่เขาบอกว่ามีหนุ่มคลั่งปีนหลังคาบ้านคนอื่นนะคะแล้วก็ยังขึ้นไปงัดไปทุบกระเบื้อง แล้วก็นำกระเบื้องปาไปยังเจ้าที่ตำรวจที่เขาเข้าไประงับเหตุ เรามีภาพต้นเรื่องคุณผู้ชมได้ชมกันด้วยค่ะ
มันเหนื่อยวิ่งมาหาเราดีกว่าดีเราไปหามัน วิ่งมาหาเรามันก็ได้ จบ
เรื่องนี้คุณผู้ชมต้องดูคลิปไปด้วยเพราะเมื่อสักครู่นี้ค่ะเป็นภาพของชายคนที่ก่อเหตุเขาร่วงลงมาจากหลังคาแล้วติดอยู่บนฝ้าเรียกได้ว่ากว่าจะจับตัวได้ก็ทุลักทุเลพอสมควรเหตุการณ์ในครั้งนี้เกิดขึ้นช่วงเวลาประมาณ 3 ทุ่มค่ะตำรวจสภ.โพธารามก็รับแจ้งบอกว่ามีชายคลุ้มคลั่งปีนหลังคาบ้านทุบทำลายทรัพย์สินของผู้อื่นในพื้นที่หมู่ 5 ตำบลบางตะโนดอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีพอไปถึงที่เกิดเหตุเจ้าของบ้านชื่อว่านายบุญชูก็ชี้ให้กับเจ้าหน้าที่ดูค่ะบอกว่าตอนนั้นเนี่ยมีชายที่ก่อเหตุคนดังกล่าวก็คือนายอำนาจอายุ 42 ปีกำลังเดินไปเดินมาอยู่บนหลังคาบ้านนี่คือภาพนี้
ครับ
แล้วเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการกระจายการปิดล้อม
อืม
แล้วก็พยายามใช้วิธีในการอลุ่มอล่วยโดยการเข้าไปพูดจาเกลี้ยกล่อมให้นายอำนาจคนนี้ลงมาแต่ไม่เป็นผลค่ะพี่เอกนายอำนาจก็เลยยังไม่หยุดคลุ้มคลั่งนะคะก่อนที่จะงัดเอากระเบื้องจากหลังคาโยนลงมา
ครับ
แล้วก็ปากระเบื้องใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจด้วย
อืมนี่ไง
แต่แล้วค่ะคุณผู้ชมเนี่ย
นี่งัดเลยนี่งัดกำลังงัดแต่ละแผ่นแต่ละแผ่น
เออ เออ
ก่อนที่จะร่วงนะฮะ
ค่ะคือจังหวะเนี่ยค่ะพอเขางัดปั๊บเนี่ยเหมือนที่พี่บ๊อบเล่าเขางัดจู่ๆเนี่ยนายอำนาจก็เสียหลักแล้วก็ร่วงตกลงมากระแทกกับกระเบื้องเสียงดังเนี่ยโครมเลยนะคะ
ครับ
จังหวะเนี้ยแหละที่เจ้าหน้าที่เขาก็รีบเข้าไปตรวจสอบในบ้านแล้วก็พบแผ่นฝ้าเพดานพังถล่มลงมาร่างของนายอำนาจติดคาแบบนี้เลยพี่เอก
อ๋อพักค่ะอืม ครับอ๋อ
ติดคากับเหล็กนะคะตรงฝ้าเลยจังหวะนี้เจ้าที่ก็เลยต้องเร่งกันช่วยกันค่ะนำร่างของนายอำนาจลงมาอย่างปลอดภัยก็ปรากฏว่านายอำนาจคนนี้บาดเจ็บเพียงเล็กน้อยนำตัวส่งที่โรงพักไปควบคุมสติอารมณ์กันก่อนส่วนเบื้องต้นทราบว่านายอำนาจติดยาเสพติดนะคะเข้าออกเรือนจำเป็นว่าเล่นแล้วก็ก่อนเกิดเหตุเนี่ยมีอาการคล้ายกับคนเมาพูดจาไม่รู้เรื่องพูดจาวกไปวนมาก่อนจะปีนขึ้นหลังคาบ้านคนอื่นเขาแล้วก็ทุบทำลายหลังคาโดยเช้าวันนี้ค่ะเจ้าที่ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะตรวจนะจะตรวจหาสารเสพติดกันหน่อยว่าในร่างกายเนี่ยสารเสพติดมีอยู่หรือเปล่า
ครับ
ส่วนคดีทำลายทรัพย์สินนะคะพบว่ามีบ้านที่รับความเสียหายทั้งหมด4หลังโดยจะให้เจ้าของบ้านมาแจ้งความดำเนินคดีต่อไปนะคะ
อื
ก็ตั้งข้อสันนิษฐานตั้งแต่เริ่มต้นแล้วครับว่าพฤติกรรมแบบนี้ไม่เมาก็ติดยา
เสพยาหรือเปล่า
ครับ
นะแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆด้วยนะครับเพราะว่าคนปกติทั่วไปไม่ก่อเหตุแบบนี้
แต่ถ้าเมาสุรานี่ต้องหนักมากนะถึงจะคลุ้มคลั่งได้ขนาดนี้อย่างแรกที่คิดเลยพอเห็นภาพ
เมายา
ยาแน่ๆ
นะครับแล้วเป็นอย่างนั้นจริงๆด้วยนะไปดูอีก